เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Roblox Funky Friday นะครับผมในอัปเดตใหม่เนาะก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาได้วันนี้สดๆร้อนๆเลยเนาะ วันนี้ที่ผมหมายถึงคืออัปเดต วันเนี้ยที่ผมเข้า มาอยู่เนี่ยนั่นแหละครับผม ก็นะครับผมเรามาดูกันนะครับในอัปเดตวันที่18 เดือน 7 ปี 2021 นั่นเองนะครับผมได้ทำการเพิ่มโค้ดใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาคุยจากเรื่องโค้ดนะครับผมเพิ่มตัวของ versus Sunday Mod นั่นเองนะครับผมเพิ่ม Shop Unlockable นะครับผมเพิ่ม Emote นะครับผมเป็นท่านั่งบน ลำโพงเนาะแล้วก็เพิ่มท่า Sunday ครับผมเพิ่มท่า CJ บวก Ruby ครับผมเพิ่มท่า Stylish ครับผมแล้วก็เอา Rework ท่าของตอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็Refund Agoti Animation นั่นเองนะครับผมก็คือสำหรับใครที่มีท่าของ Agoti นะครับผมก็จะได้ เงินคืนนะครับผมจากส่วนนั้นเนื่องจากว่า mod Agoti และท่า Agoti โดนเอาออกจากเกมไปเรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากดราม่าหลายๆอย่างเนาะที่เกิดขึ้นกับตัว mod นะครับผม แล้วก็ Opponent Info Bar ก็สามารถเปิดใช้ได้เหมือนกันครับผม Opponent Info Bar เหมือน Info Bar ของเราแหละครับผมจะเป็นของศัตรูเนาะเราสามารถเห็นของศัตรูได้ว่าศัตรูเล่นไงเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าศัตรูแฮกหรือไม่แฮกนะครับผมหรือว่าเขาเล่นได้ยังไงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เพิ่มทำให้เพลงมัน balance ขึ้นนะครับผมแล้วก็เอาเวลารอใน Solo Player ตอนใน VIP Server ออกนั่นเองครับผมก็นะเราจะมาดูทั้งหมดกันในวันนี้ครับผมแล้วครับผมเรามาดูโค้ดกันก่อนเลยครับผมโค้ดนะครับผมนั่นคือ half billion นั่นเองครับผมใส่แล้วผมนะครับผม HALAF นะครับผมแล้วก็ BILLION นะครับผมกด redeem ปุ๊บเรียบร้อยครับผมได้มา500 point เนาะสำหรับใครที่อยากได้ตังค์เพิ่มนะครับผมก็สามารถเอา point นี้ไปใช้กันได้แล้วก็เอาpoint ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้เนาะโอเคครับผมเราจะไปดูทั้งหมดกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกนะผมขอปรับ ดูท่ากันก่อนนะครับผมท่านะครับผมนี่ครับผม มีท่าเยอะมากเลย หมายถึง ไหนวะ โอเค นี่ครับผม stylish ครับผม ไอ้ท่าล็อกเนี่ยผมเขาเหมือนเขาบอกมาว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรอย่างนะครับผมเหมือนเราต้องมีท่าบางท่าก่อนถึงจะปลดล็อกท่านี้ได้นะครับผมเหมือนซื้อ1แถม2อ่ะ ไม่ซื้อ1แถม1ดิซื้อ1แถม2แล้ววะอันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเปิดไว้ให้ก็ได้ครับผม Toggle Material Toggle Shadow Toggle Pop นะครับผมแล้วก็ High P of State ปิดเปิดไว้Info bar เปิด Open Info bar เปิดนะครับผมปิด Middle Scroll ครับจะได้เห็นอย่างชัดเจนเนาะ โอเค นี่คือทั้งหมดที่ผมจะปรับแล้วแหละ นี่ครับผมนี่คือตัวอย่างของIdle Sitting Animation นะครับผมแล้วผมก็ลืมไปแล้วว่ามีท่านั่งโอ้อะไรวะเนี่ย เยอะมาก ช่างมันเถอะครับผมเรามา เช็คตัวเพลงกันดีกว่านะครับผมก็เนาะมี3เพลงเนาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่มีแค่ Sunday อย่างเดียวนะเอ้ย4เพลงที่เพิ่มเข้ามาใหม่มีแค่4เพลงนะครับผมเราเริ่มจากวาเลนไทน์เลยครับผมหวังว่าจะได้นะ เลือกวาเลนไทน์มา เราใส่ท่าเป็น Stylish นะครับผม Stylish เป็น Unlockable นะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องซื้ออะไรมา เนาะ ขอวาเลนไทน์ได้ไหม วาเลนไทน์เถอะขอร้อง ฝากเดี๋ยวผมตัดออกแล้วกันผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ตัดออกแล้วกันเนาะก็เนาะเนี่ยผมจะแสดงให้ดูเลยเห็นด้านซ้ายไหมครับผม เห็นซ้ายล่างไหมผมจะโฟกัสให้แล้วกัน เนี่ยครับผมอันนี้คือ opponent info bar เนาะเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วคุณเห็นตัวผู้หญิงที่นั่งอยู่บนนั้นไหมครับผมนั่นคือ idol emote นะครับผม emote ใหม่ที่เขาเพิ่มมานะครับผม ก็แค่ไปยืนตรงนั้นเลยครับผมไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลย แค่ไปยืนเฉยๆครับผม เราก็ได้รู้ว่าเขา ทำ มันก็จะเล่นท่าตรงมาเลยครับผมเดี๋ยวจะมาดูท่าของ emote ในทั้งหมดในวันนี้ด้วยเนาะ โอเคครับผม นั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูดละเดี๋ยวผมตัดไปตอนจบเลย โอเคครับผมมาเรามาดูกันทั้งหมดนะผมก็คือ ท่าของไอตัว emote เนาะ emote นี้จะแจกไม่ฟรี2อันเลยนะครับผมเป็น default 1กับ default 2เนาะเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะผมมันไม่มีลำโพงว่างให้ผมเลยฮะ อันนี้ครับผมอันนี้คือ default 1เนาะก็คือตัวเราจะนั่งไขว่ห้างบนนี้นะครับผม นั่งตรงนี้เนาะ โอเคแล้วนั่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เรามาดู default 2กันเนาะอาจจะเดินไกลหน่อยนี่ มีคนนั่งละ อันนี้คือ default 2ครับผม default 2เนาะก็คือจะเอามือมาก่ายขาข้างหนึ่งเนาะ ก็ เท่ดีเท่ดีแล้วก็ตัวละครหัวเราจะโยกไปตามจังหวะเพลงได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะโยกไปตามจังหวะเพลงมันเหมือนเราเป็น girlfriend นะครับผม โอเคเรามาดูของท่า stylish ครับผม ท่า emote ของ stylish เนาะนี่ขึ้นตรงนี้เลย นี่ครับผม เห็นไหมครับหัวเราจะโยกเร็วมากเลย มันก็คือโยกไปตามจังหวะเพลงหรอมั้ง เนี่ย น่ารักดีครับผมน่ารักดีอันนี้เป็นท่านอนเนาะ แล้วก็ถ้าจะออกก็คือกดกระโดดนะครับผม ต่อมาครับผมเพนกวินครับผมเรามาดูเพนกวินกัน อ๋อเพนกวินก็จะเป็นท่าไอตัว ไอเนี่ยไอท่าเต้นเพนกวินที่มันมีอยู่ในเกมอ่ะ นั่นแหละกวนตีนมากเลยผมชอบท่านี้มากเลย ผมน่าจะใช้ emote ท่านี้แหละ สุดยอดเลยครับผมโอเคและนั่นคือทั้งหมด emote ของ emote นะครับผมนั่นคือทั้งหมดของ emote เนาะทำไมคนกองกันอยู่กันเยอะจังเลยช่างมันเถอะโอเคผมมาเรามาดูของท่า stylish กันเนาะก่อนหน้านี้ผมปิดไว้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ setting แล้วเอา scroll underlay ออกก่อนผมชอบเปิดตอนเวลาผมเล่นอ่ะมันทำให้มองโน้ตง่ายดีสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องแบบว่ามองโน้ตไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยสามารถเปิดตรงนี้ได้นะมันจะเปลี่ยนข้างล่างเป็นสีดำเลยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม โอเคปิดละเรียบร้อยครับผม เรามา เล่นเพลงตัวของวาเลนไทน์กันดีกว่าครับผม เนาะ อะไรไม่เอ่ยไม่เนาะโอเคไม่เป็นไร ผมมาวาเลนไทน์ครับผมเริ่มจากเพลงเอ้ยไม่ของ Sunday เพลงชื่อวาเลนไทน์มาครับผม ผมเพิ่มเสียงเพลงก่อน โอเคมา ก็เตรียมตัวหูแตกครับผม มันดังมากเลยตอนแรกที่ผมฟังอะ แต่อันนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ฮะ มันดังแหละมันดังแหละ มันดังอยู่ดีแหละฮะ โอ้ยชิต ผมไม่ได้เอามือไว้บนคีย์บอร์ด ท่าก็ ใช้ได้นะ โอเค เพลงนี้ก็นั่นแหละครับผมดังมาก โอเคแล้วนั่นจะเป็นท่าของ Stylish แล้วก็เพลงวาเลนไทน์เนาะก็ถามว่าคุ้มไหมก็มันเป็นท่าฟรีก็ถือว่าโอเคแหละใช้ได้แหละนะฮะบ่นอะไรมากไม่ได้หรอกกับท่าฟรีเนี่ย โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นท่าของ Sunday เนาะโอเคซื้อมาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมอยาก โอเคซื้อท่า Sunday มาเลยแหละโอเค มาครับผมมาเรามาดูท่าของ Sunday กันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมันก็จะครบ4เพลงพอดีแหละเพราะว่าเพิ่ม4ท่ามาใช่ไหมล่ะ4หรือ5วะ ไม่รู้ว่าถ้ามันมีมากกว่าอีกท่าหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอาอย่างแล้วกันต่อมาครับผม BMB ครับผม เพลงนี้ผมชอบนะ BMB กับ Mark X ผมชอบมากเลย โอ้ ถ้าใช้ได้นะถ้าใช้ได้นะ ตื้อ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  อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ โอเค เนี่ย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  บีบีพันสูเขาทำ mod ดีมากเลยนะ โอเคและนี่คือ 100% นะครับผม 66,500 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นคะแนนตันเนาะอันนี้คือคะแนน 100% นะครับผม โอเคมาอันนี้คือท่า Sunday เนาะถามว่าคุ้มราคาไหม เท่มากๆเลยนะผมชอบมากเลยนะ750 point เนาะผมว่าคุ้มนะโอเคของต่อไปคือ CJ กับ Ruby นะครับผมอันนี้คือคุณต้องซื้อท่าของ CJ และท่าของ Ruby มาก่อนนะครับผมถึงจะสามารถ unlock ตัวนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับผม โอเค เรามาใช้กันเลยดีกว่าครับผม เวลาท่ามันเยอะแล้วเวลาเลื่อนหามันเลื่อนยากอยู่เหมือนกันนะ ครับผมมาต่อไปนะผมมาร์คนะครับผมที่มันเป็นมา X เนาะแต่ว่าใช้ไม่ได้โอเคครับผมมา เบรเริ่มมาก็พังพินาศแล้วผมกดได้กูเยอะ เขาใช้ตัวละครดีเข้าตัวที่2ด้วยเนาะ ก็จะเป็นตาม CJ กับ ตัว Ruby เลยครับผม เพลงนี้ผมชอบมากเลยนะสโลกีตาร์มันมาก อ่าฮะ ตื้อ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 เตี้ยวตื้อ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  อ๋อฮะ เอาโซโล่อีกท่อนหนึ่งครับผม ผมชอบท่อนนี้มากเลยอะ ผมชอบคุณบีบีพันสูมากเลยนะแบบ เฮียแกทำ mod ดีมากเลยอะ ท่านี้เทเดียวผมชอบมากเลย อ๋อฮะ โอเค นั่นคือ Mark นะครับผม Mark X เนาะแต่มันเป็นมา มันเป็นมา จริงๆตรงนี้ต้องมีแคโรลวิ่งมาด่านะแบบ Sunday เงียบๆหน่อยโอเค ถ้าให้คิดราคาของหน้า CJ กับ Ruby เนาะ CJ จะอยู่ที่ 450 เนาะส่วน Ruby จะอยู่ที่ 410 เหมือนกันก็คือ900 นั่นเองนะผมก็ถือว่าคุ้มนะได้มา3ท่าสำหรับ 900 อ่ะ ถือว่าไม่เร็วเลยแล้วคุณได้ท่าเนี้ยแบบ CJ กับ Ruby ด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่มาก ที่เยี่ยมมากๆเลยต่อไปถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็นตอนปะ ใช่ไหม rework ตอนซะครับผมโอเค ตอน search เอาเลยแล้วกันง่ายดีเพราะว่าผมขี้เกียจเลื่อนหาละ ตอนซะครับผมเรามาดูท่ากันโอเคครับผมต่อมาเราจะมาในเพลง Madness Cover นั่นเองนะครับผมของตัว Sunday เนาะแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะจบคลิปละมีแค่นี้แหละ Madness Sunday Cover ครับผม มา โอ้ นี่ครับผม rework มาแล้ว ดูดีขึ้นนะ โอเค ฉากเป็นฉากเดิมกับทิกกี้เนาะ เอ้ยให้ตายสิผมเมาอีกแล้วผมลืมกดอีกปุ่มหนึ่งเฉยเลย โอเค โอเค โอเคฮะ อ่า เบรอมาพาไป3ตัวแล้ว เบรอโคตรเบรอเลย เขาทำ cover ดีมากเลยนะผมชอบมากเลย สวัสดีสาวชุดแดงนะครับผม girlfriend มันดึกแล้วผมก็เริ่มเบลอเนาะ มันดึกแล้วอ่ะผมก็เริ่มเบลอบ้างแล้วเล่นไม่ค่อยดีแล้ว ให้ตายสิ โอ้ยเมื่อกี้พลาดเยอะมากเลย เบลอ พอมันเบลอแล้วมันเบลอยาวเลยนะ โอ้ยให้ตายสิ นิ้วมันเริ่มไม่ไปตามที่ผมอยากให้มันไปแล้วโอเคก็นั่นแหละเนาะ นั่นคือทั้งหมดของ คลิปในวันนี้เนาะก็ หมดแล้วล่ะสำหรับตัวอัปเดตใหม่เนาะจริงๆก็ถ้าจะถามว่ามีอะไรให้ดูอีกก็ไม่มีแล้วล่ะครับผม ก็นะครับผมและน่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับผมหากชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปยาวๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากอยู่กับผมต่อไปยาวๆก็ช่วยไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าอย่างน้อยก็มีคนดูนะครับผมแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเพื่อให้อัลกอริทึม YouTube มันส่งคลิปนี้ให้คนอื่นดูด้วยนะครับผมโอเคแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ